รู้ทันข่าวปลอมข้อมูลเท็จ กดติดตามช่องใหม่ YouTube ชัวร์ก่อนแชร์ และกดกระดิ่งเพื่อจะได้รู้ก่อนทันทีที่มีคลิปใหม่นะครับ ต่อไปนี้คือข้อเท็จจริงและความเห็นผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับการเสริมภูมิต้านทานเพื่อป้องกันโรคโควิด-19 ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทย อสมท ตรวจสอบกับอาจารย์แพทย์ที่ภาควิชาเภสัชวิทยาคณะแพทยศาสตร์จุฬา
คือภูมิต้านทานโรคสำหรับโควิด-19 เนี่ยการที่จะป้องกันไม่ให้เป็นเลยเนี่ยอาจจะไม่สำเร็จนะครับ เพราะว่าโควิด-19 เป็นเชื้อโรคชนิดใหม่ ร่างกายของเราไม่ได้รู้จักอยู่เดิม จึงเป็นไปได้ว่าเมื่อเราได้รับเชื้อโควิด-19 มาเราก็คงจะเป็นนั่นแหละ แต่สิ่งที่เราต้องการคือเมื่อเป็นแล้วภูมิต้านทานที่เรามีอยู่เนี่ยจะต่อต้านไม่ให้โรคเนี่ยลุกลาม เช่นไม่ลงปอดอย่างนี้เป็นต้น
ภูมิต้านทานที่จะช่วยเราเมื่อติดเชื้อจะต้องสูงมากแค่ไหนครับ
ในท้องตลาดเนี่ยบางทีมีการโฆษณานะว่าโอ้โหสิ่งนี้ boost immunity ช่วยเสริมภูมิต้านทานเยอะแยะเลย เราไม่ต้องการนะครับ เราไม่ต้องการการไปสร้างเสริมภูมิต้านทานให้มันมากมายเกินความจำเป็น ภูมิต้านทานเนี่ยต้องอยู่ในระดับพอดีพอดี คือสามารถที่จะยับยั้งโรคได้ แล้วก็ไม่ทำงานเกินความจำเป็นด้วย
ถ้าภูมิต้านทานทำงานมากเกินไปก็มีปัญหา
ในอีกประเด็นหนึ่งเนี่ยการเป็นโรคที่รุนแรงของโควิด-19 เนี่ยเกิดขึ้นเพราะภูมิต้านทานของเราทำงานมากเกินความจำเป็นที่นำไปสู่ภาวะที่เราเรียกว่า cytokine storm ไซโตไคน์เนี่ยเป็นสารเคมีที่หลั่งออกมาเพื่อจะไปทำลายเชื้อโรคนี่แหละ แต่ในขณะที่ออกมามากเกินไป นอกจากเชื้อโรคถูกทำลายแล้ว เซลล์ต่างๆของร่างกายก็จะถูกทำลายด้วยครับ เช่นทำให้ปอดถูกทำลายเป็นต้นนะครับ
แล้วการเสริมพวกวิตามินล่ะครับ
การกินวิตามินหรืออาหารเสริมต่างๆนี่ไม่ได้เป็นสิ่งที่แนะนำว่าให้ไปกระทำนะครับ เราไม่ต้องการว่าไปกินเสริมให้มันมากกว่าที่เราได้รับตามปริมาณในแต่ละวันครับ
และระวังการรับของแถมมากเกินไป
คนไข้เบาหวานคนหนึ่งเขาก็ไปซื้อน้ำส้มคั้นไว้ แล้วเขาก็เอามากินแบบเยอะมากเลยนะครับ ตรวจน้ำตาลตอนแรกเบาหวานเขาคุมได้ดีแถวๆ7นิดๆ ปรากฏว่ามาอีกทีหนึ่งน้ำตาลสะสมขึ้นไปตั้ง 11 กว่านะครับ เนื่องจากว่านอกจากวิตามินซีที่ได้จากน้ำส้มแล้วเขาได้น้ำตาลไปมากมายเลยนะครับ
อาจารย์แนะนำวิธีดูแลให้ภูมิต้านทานพอดีพอดี
ในช่วงนี้อยากให้ประชาชนสร้างเสริมภูมิต้านทานให้กับตนเองนะครับ อันดับแรกเลยออกกำลังกายให้สม่ำเสมอ การออกกำลังกายเป็นการสร้างเสริมภูมิต้านทานโรคที่ดีที่สุดวิธีหนึ่ง แม้แต่การที่ตนเองอยู่กับบ้านก็จงออกกำลังสม่ำเสมอ ถ้าโดนแดดบ้างยิ่งดีเลยเพื่อให้แสงแดดเนี่ยไปสร้างวิตามินดีให้กับเราผ่านทางผิวหนังนะครับ นอกจากนั้นนอนหลับให้เพียงพอ การนอนไม่พอเนี่ยจะทำให้ภูมิต้านทานโรคลดต่ำลงได้ การดื่มน้ำให้เพียงพออาหารก็ต้องครบหมวด5หมู่ เราก็จะได้รับสารอาหารรวมทั้งวิตามินต่างๆให้ครบถ้วนด้วย
สิ่งเหล่านี้คือวิธีปกติที่แม้ไม่มีโควิดก็ควรทำ
นอกจากนั้นต้องพยายามที่จะไม่ไปหาสิ่งซึ่งทำลายระบบภูมิต้านทานของเราหรือทำให้ร่างกายอ่อนแอนะครับ เช่นการสูบบุหรี่ การดื่มเหล้าในปริมาณมากนี่ไม่ดีเลยนะครับ ควรจะหลีกเลี่ยงครับ การสร้างเสริมภูมิต้านทานที่สำคัญอีกอย่างคือ ถ้ามีวัคซีนใด ที่ถึงจังหวะที่เราควรจะต้องฉีดตามคำแนะนำของคุณหมอเราก็จงไปฉีดนะครับเช่นตอนนี้ก็อยากให้ทุกคนที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงไปรับวัคซีนไข้หวัดใหญ่
เช่นเดียวกับผู้มีโรคประจำตัว แค่รักษาสุขภาพตามที่ควรก็ช่วยได้มากแล้ว
ตอนนี้มีคนไข้จำนวนไม่น้อยเลยนะครับน้ำหนักเพิ่มน้ำตาลเพิ่มความดันขึ้นด้วยเหตุว่าเก็บตัวอยู่กับบ้านไงครับเราไม่ออกกำลังนะครับเปิดตู้เย็นทั้งวันอย่างนี้เป็นต้นดังนั้นอยากให้ประชาชนจำกัดปริมาณอาหารใช้พลังงานในแต่ละวันน้อยเราก็ต้องกินเข้าไปน้อยด้วยนะครับคนที่มีโรคประจำตัวทุกโรคควรปฏิบัติตนให้โรคของตนเองควบคุมได้ดีก็จะสามารถป้องกันการเป็นโรคโควิดที่รุนแรงได้โดยปริยายนะครับมิจำเป็นที่จะต้องไปแสวงหาสิ่งอื่นใดมาเสริมมาเติมมาเพิ่มเลยนะครับ
สนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์